สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็พามาดูบ้านเช่าลูกค้านะฮะพอดีลูกค้าเช่ามาหกปีแล้วฮะ อยู่ด้วยกันมาหกปีวันนี้ย้ายออกนะครับก็เลย พาท่านเจ้าของบ้านนะครับมาตรวจดู สภาพบ้านหน่อยนะฮะว่า มีอะไรชำรุดเสียหายไหมนะครับ ถ้ามีอะไรชำรุดเสียหายก็ต้องซ่อมแซม บ้านไว้กลับไว้เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยครับน้องเขากำลังเก็บของอยู่นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ หกปีครับดูแลบ้านดีมากเลยนะฮะค่าเช่าไม่เคยค้างเลยนะฮะ อยู่ด้วยกันมาหกปีครับหลังนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับกำลังเก็บของกันนะครับที่เจ้าของบ้านมาแล้วนะฮะ ตามสบายเลยนะครับนี่ของเต็มลำรถเลย <laughs> อันนี้น้องเขาก็สร้างไว้ให้นะครับ ห้องออกกำลังกาย ไม่ <laughs> นี่ครับ ต้นไม้น้องเขาก็ปลูกไว้ให้นะครับ นี่กำลังเก็บของกัน หลังนี้มีแอร์กี่เครื่องครับ
มีห้องนี้มีสามเครื่องครับตอนนี้
โอเค คือไม่ได้รื้อเนาะเดี๋ยวพี่เขาซื้อต่อเนาะ
ครับผมจะมีที่รื้อก็แค่หลังนู้น
ได้ครับได้ครับ
พี่เอกใช่เราใช่ไหม
แอร์เหรอครับ
อันนี้
ไม่ใช่ไอเนี่ยบ้าน
บ้านยังเลยครับเพิ่งเข้ามาครับพี่
อืมค่ะ
มีแอร์เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็ซื้อต่อ
เดี๋ยวให้ให้ช่างเขาดูว่า ถึงอ๋อยี่ห้อเกร
ครับ นี่ครับ พี่บาถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยคุยราคากับน้องเขา ถ่ายรูปไว้ว่ามันมีกี่เครื่องแล้วก็ยี่ห้ออะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องราคาเราค่อยคุยกับน้อง ดูแลบ้านดีมากเลยอ่ะ <laughs> น้องพี่บาเนาะ โอ้โหอยู่กันแบบมีแม่บงแม่บ้านด้วย นี่ครับยี่ห้อ นี่อีกเครื่องหนึ่งครับพี่บา
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อไฮเออร์
อ๋ออันนี้ไฮเออร์
อันนี้เป็นไฮเออร์ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ปกติ
ครับ นี่เป็นโซนด้านหลังบ้านนะครับนี่ฮะห้องครัวกว้างๆครับ น้องเขาแบบอยู่ดูแลบ้านดีมากเลยนะฮะทุกคนครับดูครับอยู่หกปีแล้วฮะ บ้านกว้างนี่ครับ ด้านหลังก็มีไว้ปลูกผักด้วย กะเพรา
มันมีกะเพราด้วย
เอามะนาว
ได้ครับ
อ๋อ
ปลูกผักด้วย แต่ห้องนี้ไม่มีแอร์เนาะห้องทำงานโอเคครับห้องนี้ไม่มีครับพี่บ่า นี่ฮะกำลังตรวจบ้านกันนะครับวันนี้ น้องเขาอยู่หกปีแล้วครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะโหดูแลบ้านดีมากเลย
น้องอยู่กี่ปีนะ
หกปีพี่ใช่ครับ
หกปีเลยเหรอโอ้ขอบคุณมาก
ใช่เลยครับ
อ๋อของไม่มีแล้วแบบนี้
อันนี้ย้ายออกไปหมดแล้วเนาะอ๋อโอเค
ย้ายออกไปหมดแล้ว
ย้ายแล้ว นี่ห้องนอนที่สองนะครับ อันนี้ห้องนอนที่สาม นี่ครับส่วนห้องนี้น้องเขาทำเป็นห้องนอนเพิ่มนะครับดูครับโอ้โห
โล่งมาก
หรูหรามากทำหมดเป็นล้านนะครับ เนี่ยครับห้องน้ำด้านนี้ ครับน้องเขาทำ บ้านอีกหลังด้านหลังนะครับ โห สวยมากเลยพี่บาง
อันนี้น้องเขาอยู่เองเหรอตอนนั้นนะ
ใช่ครับน้องกิ๊บอะครับ
อืมทำศพจะโค
โอ้โห
อืม
สวยมากเลย นี่ครับต้นไม้โตแล้วนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะหน้าบ้านน่าอยู่